หุ้น IPO ผ่านไปกี่ปี ถึงไม่เรียกว่าหุ้น IPO ครับ
โอ้ คำถามนี้น่าสนใจ หุ้น IPO ต้องเข้าใจความหมาย ความหมายของมันก่อนนะครับ ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ IPO นะครับ มันแปลว่า Initial Public Offering อา นะครับ แปลเป็นไทยว่าการเสนอขายหุ้นต่อ
อืม
Public ต่ออะไรนะ Public คืออะไร
ฐานะ
ต่อ ต่อสาธารณะเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรก
อืม
ดังนั้นครับ หุ้น IPO เนี่ย เราจะเรียกหุ้น IPO กันเนี่ย แค่ก่อนจนถึงวันที่หุ้นนั้นน่ะ IPO วันแรกแล้วครับ
อืม
อา เพราะมันคือครั้งแรกไงน้อง อา มันคือครั้งแรกไง เราจะเรียกมันว่าเป็นหุ้น IPO จนกว่ามันจะ list วันแรก พอมัน list วันแรกแล้วนะครับ เรา มันไม่ใช่หุ้น IPO อีกแล้ว ไม่ใช่แล้ว
อืม
อา มันไม่ใช่หุ้น IPO อีกแล้วครับผม ครั้งแรกเท่านั้น ก็คือการที่เดิมเนี่ยเขาอยู่นอกตลาด แล้วเขาก็มา listed ในตลาดหุ้นใช่ไหมครับ อา นั่นแหละครับ ก่อนหน้านั้นน่ะเราเรียกว่า เฮ้ย หุ้นตัวนี้หุ้น IPO เนี่ยรอจ่อ IPO อยู่ แต่จริงๆ IPO มันคือการเสนอขายหุ้นครั้งแรกครับ
อืม
ครับผม เสนอขายหุ้นครั้งแรกครับ
อา ก็อารมณ์เหมือน คอนโด Presale อะไรอย่างเงี้ยเปล่า?
อา อะไรประมาณนั้น นะ ก็คือทำแค่ครั้งเดียว
อืม
อาพอเราซื้อมาแล้วก็ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ ส การเสนอซื้อแล้ว ใช่ไหมครับ มันคือการ offering นะครับ
ใช่ครับ อืม
คือการยื่นข้อเสนอในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับ ครั้งแรก เอ๊ย ซื้อหุ้นดีกว่า ซื้อหุ้นดีกว่า ครั้งแรก อา ประมาณ
อืม
ครับ
ครับ
ขายต่อสาธารณะเป็นครั้งแรก
อ่าคำถามต่อมาครับ